สวัสดีค่ะ สาวบึงกาฬ Channel วันนี้เสนอเมนูปลาเผาจ้ะ วันนี้กลับบึงกาฬก็หลายวันแล้ว วันนี้มีโอกาสได้ทำปลาเผา ฝีมือคุณแม่นะคะ ก็เป็นช่วงหยุดยาวนะคะ ของเทศกาลปีใหม่ ก็กลับบ้านบึงกาฬจ้ะ ช่วงนี้อากาศก็ไม่เย็นสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ร้อนมากนะคะ ก็ถือว่าอากาศกำลังดี ก็วันนี้ก็เลยจัดเมนูปลาเผาเบาๆ สองตัวนะคะ ไปตลาดมา ตัวละห้าสิบบาท สองตัวก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนผักเราก็ไม่ต้องซื้อนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ค่ะ แม่ก็ปลูกผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ ปลูกผักสลัดสวยๆเลยนะคะ ไว้กินกับแถวบ้านก็จะเรียกแปะซะนะคะ แปะซะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะคะ สวยมาก เป็นตะแกรงใส่อ่อมบะหอยนะคะ
สวยค่ะ
เป็นตะแสบ ผักสลัดกำลังงามๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชี ผักชีก็กำลังสวยเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก ไว้ห่อกับเมี่ยงปลาเผานะจ๊ะ คะท้าก็กำลังสวยเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆเลย ผักปลอดสารพิษของแม่สวนหลังบ้านจ้ะ ปลาก็ได้ที่แล้วนะคะ
พอดี
สุกแล้ว
อืม
แม่ก็ทำการตัดผักสลัดนะคะ ดึงมาเลยจ้า แล้วก็ตัดรากทิ้งเลยนะคะ กอใหญ่ๆ สองกอพอ
อืม
มาจ้า มากินเมี่ยงปลาเผาด้วยกันนะคะ มื้อนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ใช่
<laughs> บาย คุณแม่ก็โชว์ผักที่ปลูกนะคะ ไปแล้วอ่าปลาได้ที่แล้วจ้า
แต่นะ
มาค่ะ อ่า อันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มสักหน่อยหนึ่ง <laughs> มาจ้า มากินเมี่ยงปลาเผาด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อากินอยู่เบิดมือโลด เอาไปต่อมามากินบ่
อืม อืมเข้าผุนเข้ามาบังไฟ
ไปห้ามไป
นางเข้าผุนเข้ามาบังไฟ โอ้
ปลามันดี
คำ
ปุ่นเห็นว่าเขานั่งขออยู่
แซ่บ